ตามด่วน ซงจุงกิ สามีแห่งจักรวาล เปิด ไอจี แล้ว กรี๊ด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 ซงจุงกิเปิดแอคเคาท์อินสตาแกรมแล้ว แฟนๆ สามารถเข้าไปกดติดตาม ไอจี ของซงจุงกิได้ที่ hi_songjoongki ทันทีที่รู้ข่าว Blue Sky บันเทิงก็รีบคว้าโทรศัพท์เข้า ไอจี ตรงดิ่งไปกดติดตามทันที พร้อมกดถูกใจไป1ล้านดวง เห็นยอดไลค์คอมเมนต์แล้วสมกับเป็นสามีแห่งจักรวาลจริงๆ มีแฟนๆ จากทั่วทุกมุมโลกมาแสดงความคิดเห็นกันอย่างล้นหลาม ทั้งที่เพิ่งเปิด IG เมื่อวานนี้เอง ผลงานที่กำลังออนแอร์และที่จะกำลังออนแอร์ในเร็วๆนี้คือ วินเซนโซ เรื่องราวของทนายหนุ่มมาเฟีย ฮีโร่สายดาร์ก และภาพยนตร์ Space Sweeper กับทาง Netflix เมื่อพระเอกหนุ่มซงจุงกิเปิด IG แฟนๆ จะได้ใกล้ชิดกับเขาเยอะขึ้นมากเลยทีเดียว Blue Sky บันเทิงเองก็รอชมภาพรอไลฟ์สดอยู่นะคะ โอปป้าจุงกิจบรายงาน